สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรู้ทางเซียนเฒ่านะครับวันนี้ นักสู้เมืองน้ำดำหรือเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ผู้ใฝ่ฝันอยากพบกับเซียนเฒ่ามานานนะครับวันนี้จัดให้แล้วครับสองกระดานวันนี้ครับ รู้ทางเซียนเฒ่า นะครับ เป็นยังไงนะครับกระดานที่หนึ่ง นักสู้เมืองน้ำดำนะครับเป็นฝ่าย ไล่เป็นฝ่ายออกตัวก่อนนะครับในหมากคว่ำ วันนี้ขอใช้หมากคว่ำเป็นหลักว่างั้นนะครับจัดให้ครับ ด้านที่หนึ่ง เซียนเฒ่าก็จัดการแลกเลยนะแลกหมัดกันนะ เซียนเฒ่าเดินไม่ไวนะครับเดินไม่ไวเดินช้าๆ แต่มีน้ำหนัก ชัดเจน ใครที่จะเอาชนะได้ต้อง อดทนและก็ต้องใช้ ความรอบคอบนะครับ ถ้าไม่รอบคอบไม่โดน วันนี้ นักสู้เมืองน้ำดำเป็นยังไงนะครับจะพอรู้ทาง จับทางเซียนเฒ่า ได้หรือไม่นะครับ ก็เดินอย่างสุขุมรอบคอบ นะครับเซียนเฒ่า พาเดินช้าก็ต้องช้าตามนะครับ สองกระดานนะครับวันนี้นะครับใช้เวลาสั้นๆนะครับเพื่อให้พี่น้อง แฟนคลับ แฟนฮอตนะครับได้มาชม ด้วยตานะครับวิเคราะห์หลายท่านก็ ติงมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเซียนเฒ่าทำไมหมากไม่ค่อยแข็งแรงนะ <laughs> บางทีบางครั้งนะครับ บางทีบางครั้ง นักสู้ออนไลน์นะครับเขาตั้งกระดานไว้แล้วนะครับ ตั้งหมากสำเร็จรูปไว้แล้วบางทีก็ไม่ได้แก้นะครับ อย่างนี้ครั้งนี้เป็นไงครับกระดานที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม มาให้กำลังใจนะครับมา แนะนำหรือจะมาคอมเมนต์อะไรนะครับก็ถือว่าเป็น กำลังใจทั้งหมดนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ชมเป็นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ปะทะกันแล้วนะครับ ถึงขั้นปะทะกันแล้วแลกกันแล้ว ตัดสินใจว่าไงหมากคว่ำนะครับ เมืองน้ำดำเมืองน้ำดำนะครับ นักสู้เมืองน้ำดำ นะครับ ต่างคนต่างก็เข้าฮอตนะครับ เรามาระวังตนเองอย่างมากมาย ครับเข้าฮอตทั้งสอง นะครับทั้งสองฝ่ายก็เข้าฮอต คราวนี้ก็ใครจะใช้แผน ตามไล่บท กินฟรีหรือกินอะไรเอาแล้วแต่นะครับอยู่ที่ ความสามารถแล้วนะครับคราวนี้นะครับ โอ้นะครับท่าน เซียนเฒ่า จะเข้ากินฟรีแต่ว่าก็ถูกกินฟรีคืนเหมือนกันนะครับ มาก็ล่อยหลอลงไป นะครับกระดานนี้ ก็ยังไม่ชัดเจนว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับยังคู่ขี้กันอยู่ แสดงว่านักสู้เมืองน้ำดำก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นักสู้เมืองน้ำดำ หรือเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เคยสัมผัสกันมานะพอรู้ทางอยู่ว่า เซียนกาฬสินธุ์หรือว่านักสู้กาฬสินธุ์ท่านนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่า สามารถที่จะ สูสีคู่ขี้กับ เซียนเฒ่าได้นะครับถือว่าเก่งนะครับ การป้องกันไม่ให้ได้เข้าฮอตง่ายๆนะครับ ครับช่วงนี้หมากสูสีกันอยู่นะครับ หลบให้นะสำหรับเซียนเฒ่านะครับ ปล่อยให้นักสู้เมืองน้ำดำเข้าฮอตเป็นตัวที่สอง ต่างคนต่างก็เข้าฮอตเป็นตัวที่สองนะครับ โอ้มาถึงเวลานี้ก็ สูสีกันนะครับ สูสีกัน นักสู้เมืองน้ำดำนะครับก็ระมัดระวังตัวเองมาก นะครับท่านที่มาชม อยากชมอย่างสะใจก็อาจจะไม่ได้ตามนั้นนะครับเพราะว่า สูสีกันมากครับช่วงนี้ครับ เดาไม่ออกว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าดูแล้วรูปเกม น่าจะเสมอกันนะครับถ้าไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำ โดนกินฟรีนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงใน กระดานนี้นะครับ เซียนเฒ่าก็คงจะเข้าฮอตเป็นตัวที่3นะครับ เสมอกันแล้วครับ นานไปเล่นไปก็เสมอกันก็เลยจับให้เสมอกันนะครับเข้าสู่กระดานที่2เลยนะครับ เป็นกระดานที่2กระดานที่แล้วเสมอกันโอ้โห นักสู้เมืองน้ำดำนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับสามารถ ยันเซียนเฒ่าไว้ได้นะครับ มากระดานนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ นักสู้เมืองน้ำดำนะครับยังได้หมาก คว่ำเหมือนเดิมนะครับขอใช้หมากคว่ำนะครับ เข้าสู่เส้นทางนี้ เซียนเฒ่าเอาไงครับก็โดดแรกกินนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ เซียนเฒ่าเคยพลาด กับหลายๆท่านนะครับ เซียนเฒ่าเคยพลาดกับหลายๆท่าน คราวนี้ นักสู้เมืองน้ำดำก็คงจะจับทางได้นะครับจับทางได้แน่นอนเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็จะเข้าฮอต ในส่วนเซียนเฒ่าก็เข้าฮอตยากนะถ้าเข้าฮอตไปก็โดนแลกกินฮอตคืนนะครับก็ทำให้ อ่อนแอทันทีนะครับ หรือจะเสียเปรียบทาง หมากก็ว่าได้นะครับ เข้าไหมนะครับถ้าเข้าก็คือโดนฆ่าฮอตอยู่ดีนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ นี่ทางเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เซียนเฒ่า พลาดมาหลายครั้งแล้วนะครับ กระดานนี้ยังเดินคล้ายกัน โอ้ครับ ทำให้ นักสู้เมืองน้ำดำนะครับจับทางได้ รู้ทางว่า เซียนเฒ่าต้องมาอย่างนี้นะครับ ก็ต้อง ไล่เข้ามุมอีกนะครับ จะเป็นต้องเข้ามุม เข้ามุมไปแล้วนะครับเซียนเฒ่า ทีนี้ ในสามหมากที่อยู่มุมนี้นะครับด้านนี้ก็ คงจะไม่เหลือบากกว่าแรงที่ฮอตจะตามไล่ลาวี ครับ ก็ถ้าได้กินฟรีอีกตัวก็ จึงจะเสียเปรียบมากนะครับในช่วงนี้ยังพอที่จะ เอาตัวรอด ลำบากนะครับได้กินฟรี ระมัดระวังมากนะครับ ไม่ผีผลามเหมือนกันนักสู้เมืองน้ำดำนะครับ คราวนี้ก็จะ หาทาง เบียดกินฟรี นะครับ กินฟรีตัวนี้ก่อนนะครับ กินไปแล้วนะครับฟรีนะครับ เซียนเฒ่าก็คงจะให้แลกกินฟรีเพื่อจะได้เข้าฮอต แต่ก็จะต้องโดน กินฟรีเหมือนกันนะครับ นะครับ กินฟรีคนละตัวเซียนเฒ่าก็ หมดแข้งหมดขาแล้วนะครับเหลือฮอตโทนโทนตัวเดียวนะครับ จะเอาตัวรอดไหม มาชมดูครับ ระดับเซียน จะไหวไหมนะครับ ครับมาติดตามดูครับว่าเซียนเฒ่าจะเอาตัวรอดไหมนะครับ ในกระดานนี้นะซึ่งเป็นกระดานสุดท้ายตัดสินว่าแพ้หรือชนะนะครับเพราะว่ากระดานที่1เสมอกันนะครับ ก็อย่างน้อยก็สกัดกั้นไม่ให้นักสู้เมืองน้ำดำ เข้าฮอต ได้ไวหรือว่าเข้าฮอตได้2ตัวนะครับ แต่ว่าจะทานไหวไหมครับฮอตตัวเดียว ผู้สันทัดกรณีหลายท่านก็บอกว่า รอดยากนะครับ <laughs> รอดยากอ่ะดูนะครับ นักสู้เมืองน้ำดำก็ค่อยเรียบๆไปตามมุมต่างๆนะครับเพื่อจะรักษาไม่ให้หมากโดนกินฟรี เนี่ยครับ ถ้าหมาก ในช่วงนี้ถ้าหมากด่วนเข้าฮอตนะครับก็ไม่เข้านะครับ ยังรักษาได้ดีอยู่ ก็ต้องหลีกทางนะครับ หลีกทางแล้วล่ะ ก็เส้นทางที่จะเข้าฮอตก็มี กว้างแล้วหรือว่าเข้าได้เลยแหละ นะครับ พอเข้าได้ก็เข้าสู่ เส้นทางที่จะฆ่าฮอตได้ นะครับ สู่เส้นทางที่จะฆ่าฮอตได้แล้วครับ ฮอตจะไปไหนครับไปไหนไม่รอดครับ สุดท้ายก็โดนแลกฆ่าฮอตนะครับดูครับ ฆ่าแล้วครับ จบกระดานนะครับปรากฏว่า นักสู้เมืองน้ำดำชนะ 1-0 ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณมากจริงๆ สวัสดีครับ